พูดถึงว่าถ้าเราถ้ามันใช้ประโยชน์ไม่ได้ เช่นกักเก็บน้ำไม่ได้เนี่ยเพราะว่าหนึ่งไร่นี่น่าเสียดายเลยนะ เราทำปลูกข้าวนาปีนะครับ ขายได้มากกว่า สองพันห้าร้อย ต่อปีนะครับ นี่แหละคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นว่ามัน มีการทุจริตเอาง่ายๆมันทำให้โครงการนี้ไม่ไม่บรรลุตามเจตนารมณ์ของของรัฐนะครับ จริงๆแล้วสระมันต้องกักเก็บน้ำได้แต่นี่มันคือกักเก็บไม่ได้เลยพอหมดฝนน้ำมันก็จะหมดไปด้วย เราก็เลยทำการรีบสูบสูบน้ำออกมาใช้นะครับ อ่าก็ถือว่า สำหรับส่วนตัวแล้วว่ามันไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะ มันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างนะขึ้นอยู่กับพื้นที่ขึ้นอยู่กับ ผู้ดำเนินการ พื้นที่หนึ่งไร่ที่เราสูญเสียไปเนี่ยผมว่ามันน่าจะได้ประโยชน์มากกว่านั้นนะครับ ก็ฝากไว้ให้คิดนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยได้นะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่เคยมีหรือยังขออยากจะได้สิทธิ์ ลองไปปรึกษาหมอดินประจำตำบลประจำหมู่บ้านของเรานะครับ ลองหาข้อมูลดูอาจจะได้สิทธินั้นนะครับ ถ้าเผื่อท่านได้สิทธินั้นก็จงเลือกทำเลให้ดีนะครับ เลือกทำเลให้เหมาะที่จะ ขุด แล้วก็ทำการใช้งาน อย่างคุ้มค่ากันต่อไปนะครับ ส่วน บางบ่อบางสระที่ทำการขุดแล้วใช้งานไม่ได้เลยนะครับ ก็จะมีปัจจัยอยู่ สองสาม อย่างนะครับที่จะนำมาตีแผ่ให้ฟังสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คือ พื้นที่ที่ขุดเนี่ยมันกักเก็บน้ำไม่ได้นะครับพอกักเก็บน้ำไม่ได้เนี่ยมันก็ใช้งานประโยชน์อะไรไม่ได้มากนะครับ สิ่งที่ต้องเกษตรกรที่ต้องเอ่อทำการเพิ่มเติม ลงไปนะครับสำหรับบ่อนี้ก็คือการปูพลาสติก ป้องกันการซึมน้ำซึมออกจากบ่อไปนะครับ ซึ่งบ่อขนาด หนึ่งพันสองร้อย กว่ากว่าคิวนี่ก็คือใช้ผ้าพลาสติกเนี่ยประมาณใช้พลาสติกนี่ประมาณ น่าจะร่วมหมื่นนะครับหลายพันบาทนะครับแต่นี่ต้องก็คือไม่ได้ยังไม่ได้คำนวณนะครับว่าใช้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าไม่มีเงินที่จะไปซื้อนะครับ ไม่มีเงินที่ ที่จะมาลงทุนต่อนะครับก็เลยปล่อยไปตามธรรมชาติแบบนั้นนะครับส่วนท่านที่ต้องการที่จะเอาบ่อนี้สำหรับการกักเก็บน้ำให้ได้จริงๆก็ต้องเพิ่มนะครับเพิ่มพลาสติกนะครับพลาสติกปูพื้นบ่อนะครับเพื่อทำการกักเก็บน้ำให้ได้นะครับ ส่วนบ่อแบบที่สองต่อไปที่ทำสามารถทำประโยชน์ได้สูงสุดเลยนะครับ ก็คือการ ทำเป็นบ่อพักน้ำนะครับสำหรับ ท่านที่มีบ่อบาดาลอยู่แล้วหรือว่า ที่จะลงทุนขุดบ่อบาดาลนะครับ บ่อนี้เหมาะสำหรับการทำการพักน้ำนะครับ ก่อนที่จะนำน้ำบาดาลไปใช้ กับพืชกับสวนของเรานะครับใช้ประโยชน์อย่างอื่นก็ต้องทำการนำมาพักก่อนนะครับบ่อนี้จะใช้ประโยชน์ได้สูงสุดก็คือเท่านั้นนะครับแต่ถ้าจะนำบ่อนี้มากักเก็บน้ำฝนตามธรรมชาตินะครับพอหมดฤดูฝนน้ำเขาก็จะไปกับฤดูฝนเลยครับไม่อยู่นะครับ